สวัสดีค่ะ เราจะมากินยำที่แบบอร่อยแล้วก็ถูกที่ตามแบบตลาดทั่วไปอะไรเงี้ย คิวเยอะนะเอาจริงๆนี่เดี๋ยวแบบต้องรอคิวสักพักหนึ่งอะ
ได้คิวเท่าไหร่นะสาม
สามสิบสองเออเมื่อกี้แม่ถามเขาว่าคิวถึงเท่าไหร่อืมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดซื้อของกันนิดหน่อยเนาะ
อ่า ใช่
โอ้ซื้อของกันดีกว่า นี่เรากำลังซื้อปลาท่องโกะนะคะ
ต้าไหนโชว์ยำเราหน่อยดิ ต้าโชว์ยำหน่อยดิต้านะ ได้แล้วนะจ๊ะ ทำไมกินกันเยอะจังเลย
มันไม่ถ่ายจังอ่ะพี่วะ
ของมึงไม่ใช่เหรอเนี่ย
เราจะมาซื้อปลาท่องโกะนะคะเป็นปลาท่องโกะที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่เรากินมานะคะ
อะไรวะ ขนมจีนเมื่อกี้ไม่อิ่มเหรอ
จ่ายตังค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่หิวมาก หิวมากจ้ะแม่
วันนี้เราก็แบบว่าชิลๆนะคะก็จะแบบว่ากินไป
ยำรสเด็ด ตัวอร่อยมาก
บ่นไป
อืมอันไหนอันไหนเปรี้ยว
อืมอร่อยมึง คืออร่อยแล้วก็ถูกมากพี่บอกเลยแบบแปดสิบเก้าสิบอะไรเงี้ย
อร่อยมาก
ถูก
อืม น้ำแบบแซ่บมาก
อันไหน
อืมทุกอันอ่ะ อืม อืมแบบเปรี้ยว
นี่อันนี้เรามันมันก็จะมีกุ้งอะไรวะยำเหลากุ้งสด ยำหอยนางรมยำหอยแครงแล้วก็ยำปูม้านะคะแล้วก็ยำมาม่าของนางฟ้าเขา
อืมหิวมากรอนานมาก หอยขาวมาก ขาวจริง
คือหอยขาวมากอะทุกคน พลิกได้ไหมพลิกดูเนื้อได้ไหม นี่หอยแครง ตอนแรกก็ไม่หิวอะ พอกินปุ๊บก็หิวเลย อยากไปกินยำน้ำตกอ่ะ ไปปะ
อืม
ไปกินยำกินยำน้ำตกกับเพื่อนๆ
น่ากินมาก แบบประทับใจสุดแล้วอะน็อตโตะอะคือแบบ the best ของยำที่เคยกินมา
อร่อยแล้วก็ถูก
อืม อร่อยมากไม่รู้ว่าแบบน้ำปลาร้าทำยังไงอะ อืม ดี อืม
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้กูจะไประยอง
อืมคือแซ่บมาก คือเหงื่อแตกค่ะ
เพราะว่าอาหารกินเดียว
ก็เราของมุกจะกินกันให้เสร็จแล้วก่อน